ก้อยรวมมาให้ว่า 1 กล่องเนี่ยนะคะ ครบจบใน 1 ซอง แล้วก็แม่ไม่จำเป็นต้องหาวิตามินอื่นเสริมทานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ คนที่วางแผนตั้งครรภ์นะคะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะต้องรับประทานวิตามินแร่ธาตุเสริมนะคะ ในช่วงก่อนที่เราจะตั้งครรภ์อย่างน้อย 3 เดือนค่ะ ให้ทานวิตามิน OvaAll ตัวนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ ต้องบอกว่า OvaAll เนี่ยนะคะ เป็นวิตามินที่ครูก้อยตั้งใจนะคะ คิดค้นนะคะ แล้วก็ผลิตมาสำหรับแม่ๆที่วางแผนตั้งครรภ์นะคะ โดยมุ่งเน้นไปที่การบำรุงแบบเข้มข้นเลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่เริ่มที่จะมีลูกยากแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยธรรมชาตินะคะ หรือว่าเตรียมตัวเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์นะคะ คือแม่ๆไม่ต้องกังวลเรื่องของการโอเวอร์โดสนะคะ เพราะว่ามันผ่านกระบวนการขออย.ในไทยเรียบร้อยนะคะ ใน 1 กล่องเนี่ยนะคะ OvaAll จะมีทั้งหมด 30 ซอง ทานได้ 30 วัน 1 เดือนนะคะ เวลาเราจะทานแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นซองแบบนี้ละค่ะ หรือจะแกะเปิดจากด้านบนแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะมีซองทั้งหมดแบบนี้ค่ะ 30 ซอง ก็รวมมาให้ว่า 1 กล่องเนี่ยนะคะ ครบจบใน 1 ซอง แล้วก็แม่ไม่จำเป็นต้องหาวิตามินอื่นเสริมทานแล้วนะคะ แล้วเวลาเราทานนะคะ เราก็ตัดตรงกลางแบบนี้ค่ะ วิตามินบำรุงไข่เตรียมพร้อมตั้งครรภ์เนี่ยจะมี 4 เม็ดนะคะ กินวันละ 1 ซอง พร้อมมื้ออาหารนะคะ มื้อไหนก็ได้นะคะ เม็ดสีขาวก่อนเลยค่ะ นั่นก็คือโฟลิกนะคะ โฟลิกที่อยู่ใน OvaAll นะคะ มีปริมาณ 400 ไมโครกรัมนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยป้องกันเด็กพิการแต่กำเนิดนะคะ ภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ ภาวะดาวน์ซินโดรม ภาวะไม่มีหัวใจ ภาวะไม่มีรูทวารนะคะ ต่อไปค่ะ เจ้าเม็ดสีชมพูนะคะ ตัวนี้นะ เม็ดแค่นี้นะคะ อัดแน่นนะคะที่มัลติวิตามินและแร่ธาตุรวมทั้งหมด 20 ชนิด และยังมีสารอินโนซิทอลค่ะ คือสารบำรุงไข่นะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ไข่เราเนี่ยเจริญเติบโตสมบูรณ์อ้วนโตนะคะ แล้วก็ลดภาวะ PCOS หรือภาวะถุงน้ำรังไข่นะคะ ที่ส่งผลให้ไข่ไม่ตกเรื้อรังค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คนวางแผนตั้งครรภ์ต้องได้รับคือไอโอดีนค่ะต่อไปค่ะ มาดูกันที่ softgel บ้างนะคะ softgel ตัวนี้ค่ะ คือโคเอนไซม์ Q10 นะคะ โคเอนไซม์ Q10 นะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงานในเซลล์ไข่ เพิ่มคุณภาพของไข่และป้องกันไข่แก่ไข่เหี่ยวได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นโคเอนไซม์ Q10 เม็ดนี้นะคะ มีปริมาณ 30 มิลลิกรัมเลยค่ะ ตามงานวิจัยกำหนดนะคะ และยังใส่ Rice Germ Oil นะคะ ซึ่งคือน้ำมันจมูกข้าวนะคะ ซึ่งตามงานวิจัยเนี่ย น้ำมันจมูกข้าวเนี่ยนะคะ จะให้สารแกมมาออไรซานอลนะคะ ซึ่งเป็นตัวชะลอรังไข่เสื่อมได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเม็ดสุดท้ายนะคะ Fish Oil หรือน้ำมันปลาค่ะ ผู้หญิงวางแผนตั้งครรภ์นะคะ ควรที่จะได้รับ Fish Oil หรือน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ ประมาณ 500 ถึง 1,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้รับไขมันดีจากน้ำมันอื่นนะคะทานพร้อมมื้ออาหารมื้อใดก็ได้นี่นะคะ กับน้ำเปล่านะคะ ครูก้อยทานให้ดูนะคะ ซัดเข้าไปเลย 4 เม็ดนะ